ถ้าอยากให้ผู้ชายเสพติดเอาเสียงก่อนเลย แต่ครูบอกเลยว่าเสียงเนี่ยถ้ามันจะไม่ต้องประดิษฐ์นะ มันจะต้องเริ่มมาจากหัวใจ เริ่มมาจากการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานเพศหญิงจนกลายเป็นแบบมันซึมซับเข้าไป พอมันซึมซับเข้าไปปุ๊บเนี่ยหัวใจของคุณมันจะเริ่มเปิด คือมันจะเริ่มเห็นใจคนมากขึ้นนะพอเห็นใจมากขึ้น มันจะเกิดความนุ่มนวลมากขึ้น แล้วเสียงที่เปล่งออกมาจะเป็นเสียงที่เพราะ จะเป็นเสียงที่หวาน จะเป็นเสียงที่น่าฟัง อันนี้เรื่องจริงนะคะ เข้าใจคำว่าจักระเนาะ เคยได้ยินคำว่าจักระเนาะ มันเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์พลังงานด้วย ถ้าเมื่อไหร่ที่มันติดขัดอยู่บางศูนย์ คุณจะพูดได้ไม่ดีหรอก คุณจะพูดติดขัด ไอ้ความที่มันติดขัดเนี่ยมันมาจากความกลัว การใช้พลังงานที่ไม่สมดุล มันก็เกิดความไม่โฟลว์อะหัวใจก็ไม่เปิด ก็จะกลายเป็นคนที่กลัวหวาดระแวงไม่ไว้ใจคน กลายเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้อะกลายเป็นคนที่แบบอยู่ในความเกลียดชัง อยู่ในความอิจฉาริษยา อยู่ในความกังวลสงสัยใช่ไหมมันก็จะไม่ทำให้คุณพูดดีได้อะทางที่จะทำให้มันหายคือเราจะต้อง healing มันนี่ รักษามันเยียวยามัน วิธีการเยียวยาอยู่ในคอร์ส Divine Feminine พอเยียวยาเสร็จปุ๊บพลังงานคุณเกิดสมดุลมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่สมดุลจากภายใน แล้วพอภายในคุณดี โลกภายนอกคุณก็จะดีด้วย มันเป็นแบบนั้นเลยนะ มีหลากหลายวิธีการ ยี่สิบเอ็ด วันปลดล็อกพลังงานศักดิ์สิทธิ์สู่การเป็นหญิงขั้นเทพเพื่อดึงดูดทุกสรรพสิ่ง เพื่อเร่งสนามพลังแห่งการดึงดูดทุกสรรพสิ่ง มันก็ทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่สุขสวยรวยรุ่ง ชีวิตพุ่งในทุกๆด้านนะด้วยพลังงานนี้แหละ